ค่ะหลังจากที่เราทำรีบอลรูทนะคะ รีบอลรูทรากนะคะ รากก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไป สองเดือนนะคะ บีมาอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะ ผ่านไปแล้วก็ ช่วงนี้มันจะมีพอฝนตกชุกใช่ไหมคะ มันจะมีหญ้าขึ้นมาข้างๆโคน ตอนนี้มีก็มาเอาเอ่อ มา เอาหญ้าออกจาก โคนต้นทุเรียนนะคะ เวลาเราจะเอาไอ้ วัชพืชออกจากโคนทุเรียนนี้นะประมาณ หนึ่งฝ่ามือนะคะเป็นอย่างเป็นอย่างน้อยนะคะ แต่บีจะออกประมาณสองฝ่ามือนะคะ ค่ะเราก็จะคุมไว้แบบนี้นะคะ หญ้าด้านข้างเราจะตัดเฉยๆนะคะ เราไม่ต้องถอนแต่ว่า ด้านข้างๆตรงนี้ข้างโคนนะคะ เราต้องถอนออกนะคะ ค่ะเดี๋ยวบีพามาชมนะคะ ค่ะ ข้างๆโคนตรงนี้นะคะ คือเราต้องต้องถอนออกนะคะ อันนี้ต้องต้องทำการถอนออกนะคะ หรือจะตัดก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าถอนไม่ได้เราก็ต้องตัด เสร็จแล้วนะคะหนึ่งฝ่ามือนะคะ สองฝ่ามือพอดีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ <coughs> เดี๋ยวบีก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยหลังจากเราทำ เพิ่มจำนวนรากฝอยให้มา ช่วยลำต้นช่วย ต้นเขาให้รับสารอาหารได้เยอะๆนะคะ ทางรากนะคะ อันนี้ทางใบเราก็จะพ่นอาหารทางใบนะคะ น้องกำลังแตกออกนะ แตกใบนะคะอันนี้ใบเพสลาด จะเลยใบเพสลาดมาแล้วนิดนึงนะคะ นี่เราก็จะให้อาหารทางใบเพิ่มนะให้เขาสะสมอาหารนะคะ ค่ะ จะเป็นการสะสมอาหารนะคะ จะทำประมาณแบบนี้นะคะ บีไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนทำกันแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ของบีมีอาจารย์ ตุ้ยได้มาแนะนำไว้นะคะ ว่าทำแบบนี้แบบนี้บีก็ มาแก้ปัญหาตอนแรกนะคะ ขอบใบเขาจะแห้งนะคะ แห้งไหม้เลยนะคะ พอปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นเชื้อราใช่ไหมคะ แต่บางต้นก็ยังไม่หมดนะคะค่ะ จะเป็นเชื้อราเสร็จแล้ว อาจารย์ก็แนะนำให้เอา ปุ๋ยของอาจารย์มาทดลองทำดูนะคะ มา ช่วยเหมือนกับว่า รากฝอยเขาจะแห้งในฤดูร้อนนะคะ มันจะแห้งไม่สามารถที่จะมา ดูดซึมรับอาหารได้อะไรประมาณนี้เนี่ยอาจจะ รากเขาอาจจะน้อยลงหรือจะถูกทำลายนะด้วยความร้อนนะคะ ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่ได้เคยคุมเลยนะคะไม่เคยคุมหน้าดินเลยนะ พอเราตัดเราจะปล่อยโล่งเลยนะคะ ทำไมเราคิดว่าถึงปล่อยโล่งตอนนั้นก็คือกลัวนะคะกลัวที่ว่า ไอ้พวกหนอนพวกแมลงนะคะจะเป็นมาวางไข่มาเจาะ เอ่อโคนต้นของเขาเราก็ ป้องกันโดยการ เอาออกหมดเลยนะคะแต่ตอนนี้เราจะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะพี่จะให้เหลือไว้ประมาณนี้มองเห็นไหมคะ นะประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็จะปล่อยไว้แบบรอบเลยนะเราจะ เราจะตัดหญ้าเฉยๆนะเราจะคุมไว้แบบนี้นะคะเวลาใส่ปุ๋ยเราก็ หว่านลงไปเลยนะคะรอบๆเชิงพุ่มนะคะเชิง เชิงพุ่มของเรานั่นเองนะคะเวลาหว่าน ปุ๋ยที่เป็นผงหรือเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะน้องก็กำลังแตก ใบใหม่ออกมานะคะเขาก็จะสลัดใบที่แห้งออกไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดดีนะคะก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ เขาก็จะสลัดออกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ดูแลเขาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ค่ะ แต่นี้ช่วงนี้มัน ด้วยด้วยฤดูฝนด้วยเนาะ พอเป็นฤดูฝนเขาก็จะได้อาจจะได้รับน้ำเพียงพอ นะคะบริเวณของเราก็จะทำเป็น เป็นเนินสูงขึ้นมาหรือเขาเรียกว่าโพนหรือโคกขึ้นมานะคะ เวลาฝนตกเราก็ไม่ให้เขาท่วมบางทีกลัวรากเน่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เวลารากเน่าเราก็ต้องมีตัวยาที่ป้องกันนะคะ ป้องกันรากเน่าโคนเน่านะคะก็จะมียาที่ พ่นไม่ให้หนอนแมลงมาเจาะใบอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังยังไม่พบนะคะหนอนแมลงนะคะ ตอนนี้ยังไม่พบแต่เราก็ต้อง ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ เชื้อราก็ยังไม่พบนะคะตอนนี้แต่บางต้นก็มีนะคะแต่ต้นเล็กส่วนใหญ่ ต้นเล็กที่ไม่แข็งแรงค่ะจะมีเชื้อรา จะมีเชื้อราลาดำลาแดงลาอะไรนะแดงแดงก็มีดำ นะคะ ก็มีอยู่เหมือนกันแต่ทีนี้วีก็มาอัปเดตให้ดูนะคะวีจะให้ดูต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้หมดแล้วนะคะก็เหลือไม่เยอะนะคะที่ว่า ปลายนะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูต้นที่มันยัง ไม่หมดนะคะมีเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะนี่ นะคะมองเห็นไหมคะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้เป็นเชื้อราเลยนะคะ ค่ะเขายังสลัดไม่หมดนะคะแต่ว่า ก็กำลังแตกออกมาใหม่นะคะต้นนี้ก็ นะก็ ทำเหมือนกันนะคะ กูจะมีหอยหอยทาก ดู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  หอยทากใหญ่มากนะคะ จะมีหอยทากนะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะ หอยทาก เขามาทำอะไรอะคะหอยทาก อืมพอเขาเห็นคนเขาก็จะเข้า อืม ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เมื่อวานบีทำเสร็จไม่เห็นมีมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะหอยทาก นี่แหละค่ะก็กลัวพวก หอย มดแมลงตัวหนอนอะไรอย่างนี้นะโคนของเขา จะประมาณนี้นะคะ มีโคนออกดำมากนี่ต้องแต่ว่าตอนหลังมานี่แดดออกนะคะก็คง ก็มีแมลงมาด้วยนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะนี่ยัง ยังไม่หมดนะคะเขายังสลัดใบแห้งไม่หมดนะคะ ค่ะมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ ค่อนข้าง เกือบจะหมดแล้วนะคะเขาจะสลัดใบแห้งเกือบจะหมดแล้วนะคะ อันนี้ใบเพสลัดออกมาแล้วนะคะ อันนี้ใบเพสลัด ค่ะ ก็ยังก็ยังมีบ้างนะคะขอบใบแห้งก็ยังมีอยู่นะคะ อากาศนี้แต่ว่าถ้ามันเหลืองนะคะอาจารย์ก็ แนะนำให้ เอ็น พี เค ตัว N นะคะ N ก็คือไนโตรเจนนั่นเองนะคะแล้วก็เพิ่ม ตัวหน้าให้มีตัวเลขสูงกว่านะคะตัวหลังก็คือ เอ็น พี เค นั่นแหละตัว N ก็คือไนโตรเจนนะคะ นะคะ K ก็คือฟอสฟอรัสนะคะ N P P P ฟอสฟอรัสหรือเปล่า N ไนโตรเจนนะคะค่ะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ เอ็น พี เค ค่ะประมาณนี้นะคะบีก็พามาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากเราทำ รีบอน รูทไปเรียบร้อยแล้วนะคะต้น ของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะบีให้ดู ให้ให้ดูนะคะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ <coughs> ก่อนหน้านี้นะคะ กิ่งเขาก็จะแห้ง ตอนนี้ก็จะมีการแตกยอดขึ้นมานะคะ กิ่งแห้งบีก็จะตัด ตัดออกไปก่อนนะคะ จะเป็น ก้านธูปอะค่ะ ก็จะตัดออกนะคะ ตัดให้เขาขึ้นใหม่ ต้นที่เขา ไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ เราก็ขุดออก แล้วก็ลงใหม่นะคะ วีมาวิเคราะห์แล้วต้นที่ไปไม่ได้นั้นก็คือหลุมหลุมเรา เราไม่ได้เตรียมหลุมใหญ่ไว้ คือคือการจะปลูกก็คือต้องเตรียมหลุมเตรียมผสมดิน เยอะๆเลยนะคะ ในความคิดบีวันนี้นะคะ ใช่ค่ะ เราอันนี้เราปลูกแบบรีบมากเลยนะคะ ตอนเราปลูกทั้งเราทำงานประจำนะ ตอนนั้นเราทำงานประจำด้วย แล้วพี่เขาก็ จะกลับจันทบุรีเราก็รีบใหญ่เลยเร่งนะคะ การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความพร้อมนะคะ ต้อง เตรียมการล่วงหน้าไม่ว่าจะเตรียมหลุม เตรียมดินผสมดิน เตรียม วางท่อน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใจเย็นๆ ต้องวางระบบให้เรียบร้อยก่อน อย่าใจร้อนนะคะ ค่ะ ใจเย็นๆเกษตร ทำเกษตรแบบ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ ปีก็พามาอัปเดตนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาแนะนำที่ว่าเจอปัญหาขอบใบแห้งตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เขาสลัดแล้วเขาเปลี่ยนใบใหม่ขึ้นมา พอเปลี่ยนใบใหม่ทำยังไงเราถึงจะรักษาใบ ที่เขาขึ้นมาใหม่ไม่ให้เป็นเหมือนเดิม นะ เราต้องศึกษาในจุดนี้เขาขาดอะไร เราต้อง เราต้องวัดค่าดินด้วยนะคะ ค่าของดินจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ ก่อนหน้านี้วีมาวัดดูกับอาจารย์นะ มันก็จะอยู่ประมาณ ห้า สี่จุดห้า ห้า นะคะ ก็ ห้าจุดห้า ก็มี ห้า ก็มีบางต้นนะคะ บาง บาง บางต้นก็จะเป็นกรดนะคะ ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า ก็จะเป็นกรดนะคะ ที่ดีที่สุดก็คือจะต้องให้ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ ให้ดินเป็นด่างหรือเป็นกลางนะคะ การเจริญเติบโตจะดีนะคะ ค่ะ ค่ะ ปีก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ ใครมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็ขอขอบคุณมากที่สละเวลา มาชมคลิปให้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ